บวบมาเค็ม ตอนบักบวบคิดเอาแล้วคิดอีกจนพออยากเอาล้าง
จานนี้ทำลาบตักสองจานเอา
เออไปเก็บเอาประจำ
ชื่อมา มาไทย เป็นผู้มาไทย
โอ้ยน้ำขึ้นน้อยแท้
เออมันปวดแล้วก็ใส่อีกตื้มอีก
น้ำกันเลย ตักใส่แล้วก็ซอยขวดให้มันกัน
กูชอบอ่ะกูน้ำอ่ะ
เนี่ย เละหลายมาก
น้อยนึง เออ มือ
ไม่ได้ซื้ออย่างไร
อุ้ย มันก็เปื่ เป็นอะไร แซ่บมันเหรอ ตัวแซ่บแต่ต้องแซ่บแหละ
อืม
ใส่ปี
ปี ข้าวคั่ว
สีใส่ปลาแดกแป้งนัวแล้ว
ปลาแดกแป้งนัวใส่แล้วข้าวคั่วเอาตัวนี้จ่องเนาะ สองเปียงพอยำบ
นัวก่อน
หมักส้ม
เผ็ดใส่
จี้จี้จี้เอาเข้าตู้กับข้าว
ไปตู้กับข้าวกันลูก
มันเผ็ด ไม่ลงปลาให้ตัวให้ตัวเมา
โอ้มีหอมใส่ให้ตัวน้องด้วย
เออจงไว้อยู่
ใช่แคทโอนมาให้ก่อน
พักตัวจอบจนสิตาย
ยังหลายอยู่ว่ากระดูกเสียวเอาบ้าน
เอาแต่มึงมาฮอดก็กินกินกินพอดีเลย
สำเร็จ อันนี้เราสำเร็จแล้วต้มมา ลาบไก่
แต่ที่ต้มแล้ว
ลาบไก่กับต้มไก่เนาะพี่น้องนี่
มาฮอดแต่เช้าก็บ่ได้
ต้องไปเอา
แล้ว
กิน
ตั้มยาง
แล้ว
เห็นอีเย็นมาก็ยัง
อยู่แล้วพุ่นมา
มากินกันเนาะพี่น้อง มากินกันเด้อ
เครื่องของ
มันกำลังตากเครื่อง
มันว่ามันบ่ไป
เป็นภาษา
ไปใส่
มันว่าสิไปเฮ็ดบุญอยู่เฮือนมัน
บ่ไปใส่
มันว่าบ่ไปบ่ไปแล้ววะมันว่าบ่ มันบ่มานำมึงว่ะ
มันตากเครื่องอยู่
มันบ่ได้ชวนมันวะ
ว่ามันสิไปกูก็บ่ได้ชวนมาแล้วมันอาบน้ำนุ่งเครื่องอยู่ได้ล่ะ
เอาบ่แม่นมันสิไปแล้ววะ
ยังวะ
เออแค่มันนั่น
มันอาบน้ำแล้วแล้วมันนุ่งเครื่อง
เมื่อกี้มันว่าฝนสิตกแล้วมันบ่ไป
ธรรมดานี่มันบ่อาบมันบ่ไป
อืมมันต้องสิไปแล้วเห็นมันตากเครื่องแล้วมันก็สิไปแล้วค่ะ
กำลังตากเครื่องส่งลงมา
น่ากิน
แล้วผมก็เก็บหมากอันนั้นมาผักหมากผักใส่มาอยู่อ่ะ
จ้ะ
เดี๋ยวอยู่กันนั่นเด็กก็สตาร์เดี๋ยวไปเอามา
อยากไปเก็บเอามารู้หมักผักใส่หมักปลาร้า
มามาโลกมาละมาผักใส่
บ่มาละบ่เอาเอาแต่หมาก
ปลาร้าอามาค่อยกิน
ได้สองหมากก็เก็บมามันลงเลย
เจ้าบ่กินค่อยกินเสร็จ
นี่
บ้านบักเผ็ด
ลาบไก่เนาะมากินลาบไก่พี่น้อง
คืองามแท้นะบักเผ็ดนะ
เออบางทีเก็บอยู่หน้าบ้านมันยังงาม
บ้า บักเผ็ดโลนึงสามสิบไปพัน
จึงไม่เขาได้นอนลงมา
แต่พอไอ้ปึ้งมาถามคือ